เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะฮะวันนี้เรามาต่อกันใน part ที่2นะสำหรับวันนี้นะครับผมเนี่ยจะต้องสร้างโบสถ์ให้ชาวบ้านทุกๆคนนะเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราเนี่ยจะต้องสร้างโบสถ์ให้ทุกๆคนนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับไปลุยกันต่อเลยทุกคนเพื่อเมืองแสนสุขของเราผมว่าเอาโบสถ์ไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ใครที่มาสวดตูทางเข้าไว้ข้างๆดีกว่า ละครั้งต้องไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะเอาไว้โอ้โหใช้ของยังเยอะครับทุกคน เบลไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะไม่ได้เกิน เดี๋ยวนะผมหาเอาเบลไว้ก่อน นี่เบลไว้ตรงนี้ เอาสูงขึ้นไป โอเคครับนี่สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะผมว่าประตูย้ายมาไว้ตรง ทางเข้าน่าจะ work กว่านะ โบสถ์ผมมาแล้วว่ะขยับออกมาหน่อย เอาเบลไปไว้ข้างหลังดีกว่า เดี๋ยวนะทุกคน เอามาไว้ตรงนี้แล้วก็ประตู เอาเป็นดอ โอเคครับ เฮ้ยผมขอไว้ข้างๆดีกว่าดอ นี่ สวย แต่ว่าผมต้องย้ายเหยียบมานี่นิดนึงครับ นี่โอ้โหยังงาม เดี๋ยวนะขยับมันตรงนี้นิดนึง โอเค เอาละผมก็จะมีโบสถ์เลยเฮ้ยผมว่าเอาลงหน่อยไหมมันใช้นี่เยอะหรือว่าผมเปลี่ยนประตูก่อนดีกว่าเอ้ยอันนี้สวยกว่าครับทุกคน บิ้วเลยครับไม่ต้องรอช้า เรียบร้อยตอนนี้ผมต้องการวิลเลจเพิ่มอีกสัก2คนอะ Comfort Service โอเค ต่อไปอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่า โบสถ์ของผมนั้นมันอลังการนะฮะอาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างค่อนข้างจะนานนิดนึงเดี๋ยวนะผมดูสมุดบันทึกก่อนว่าผมสามารถเทรดผมเทรดได้แล้วสวัสดีคุณลุงคุณลุงมาจากไหนนะครับคุณลุงเดินมายังไงเนี่ย โอ้หิวน้ำแสดงว่าหิวน้ำจัดเลยฮะไปซื้อของก่อนไหมฮะไปซื้อของกินก่อนไหมครับลุง ลุงชื่ออะไรเนี่ยออดัฟ คุณลุงออดัฟสวัสดีครับนี่สวัสดีพ่อหนุ่มผม ลุงเพิ่งเดินหลงทิศหลงทางมาลุงขอมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วยได้ไหม ได้เลยครับลุงครับผมยินดีมากๆครับเพราะว่าผมจะใช้งานลุงเนี่ย <laughs> ลุงไปสร้างโบสถ์เลยฮะโอ้โห ลุงบอกโอ้โหลุงเพิ่งมาเนี่ยนะพ่อหนุ่มก็ใช้ลุงทำงานหนักเลยหรือลุงดันหลงมาเองนะ <laughs> ลุงต้องไปสร้างโบสถ์เนี่ยลุงไปช่วยเขาสร้างโบสถ์เลยนะฮะไปเลยนะลุงได้ เพื่อแลกกับที่อยู่อาศัยลุงจัดให้ ขอบคุณมากครับคุณลุง เดี๋ยวเราไปคุยกับ ชาวเมืองสักนิดนึงฮะสวัสดีฮะคุณเป็นไงบ้างครับก็เหนื่อยเหมือนเดิมเลยพ่อหนุ่ม โอเค มาคุยด้วยแล้วเดินกลับเมือง ดู เดินหน้าเข้มมาเลย <laughs> โอเค เอาละครับ เมืองของเราก็เริ่มจะเป็นเมืองมากขึ้นนะ อันนี้จะเป็นโซนที่อยู่อาศัยของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นtransporter ก็คือเอาไว้ส่งข้าวส่งของนะไปขายยังตลาดนะฮะ นี่ ตลาดผมนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูดีมีสไตล์นะครับสองคน เขายืนจีบกันมา เฮ้ยลุงขายทูนให้ผมหน่อยได้ไหมเนี่ยผมอยากได้ทูนน่ะลุง โอ้ไม่ได้หรอกเพราะลุงไม่มีลุงแค่เดินผ่านมาแล้วเดี๋ยวลุงก็จะจากไปแล้ว โอเคครับลุงขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับตอนนี้ชาวบ้านทุกคน ก็มีสุขภาพที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะฮะสุขภาพจิตนะครับ comfort ก็คือที่พักเดี๋ยวผมอาจจะต้องขยายที่พักให้ พวกพี่ๆนะเขาสักหน่อยนะครับ ฮึบฮึบฮึบโอเค ตรงนี้น่าจะเป็นเขตก่อสร้างเดี๋ยวเราขยายไปทางนี้สีแดงๆเนี่ยคือพื้นที่ก่อสร้างหรือว่าพวก งานช่างอะไรพวกนี้นะเขาจะไม่สามารถสร้าง บ้านพักได้นะครับนี่แสดงว่าเขาเป็นครอบครัวกันแล้วแน่เลยใช่ไหมคุณพี่โบสถ์ผมมาแล้วครับทุกคนประตูโบสถ์ผมมาแล้ว <laughs> แต่ว่าก็ยังขาดอุปกรณ์อีกเยอะเลยนะครับตอนนี้ผมต้องการไม้เพิ่มอ่ะเดี๋ยวนะ สีน้ำเงิน ตัดไม้หน่อยได้ไหมผมอยากได้ไม้เพิ่มครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเก็บตังค์นะฮะในการซื้อพื้นที่ขยายพื้นที่สักหน่อยนึงเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า ไม้มันเริ่มไม่พอแล้วนะครับ โอเคปั๊บดึงโอเคครับ มีใครว่างงานไหมฮะผมอยากได้ อาสาสมัครนะครับในการตัดไม้ให้ผมหน่อยตอนนี้ผมไม่มีไม้เหลือแล้ว อาหารค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนลุงไปเป็นนักตัดไม้ซะหน่อยนะฮะโตแล้วคุณลุงหวยฮะคุณลุงหวยไปช่วยตัดไม้ผมหน่อยนะครับโอ้ได้เลยพ่อหนุ่มเดี๋ยวลุงเปลี่ยนของแป๊บนึงนะ ได้เลยฮะลุงขอบคุณมากนะครับไปแล้วเดินงอกแก๊กงอกแก๊กไปแล้วเปล่าครับเขามาสร้างไอ้บ้าเฮ้ย โอเคทุกคน ขยันขันแข็งกันดีมากนะฮะตอนนี้คือสุขภาพทุกคนตอนนี้อยู่ที่73นะครับคือเปอร์เซ็นต์นะอารมณ์แล้วกันนะเป็น happiness คือความสุขนะครับอยู่ที่ 73% แล้วก็ comfort คือที่พักก็คือสถานที่ปลอดภัยของเขาก็คือที่พักนั่นแหละอยู่ที่9 ติดลบอยู่ 9% นะครับอาจจะต้องขยับขยายขึ้นนิดนึงแล้วก็ service นะครับ อยู่ที่18 service เนี่ยจะเป็นพวกโบสถ์พวกอะไรพวกนี้นะครับคือเขาต้องการ โบสถ์กับ comfort มากคือตอนนี้มันไม่มีนะ ผมอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับให้เขาได้ไปสร้างบ้านอะไรกันอยู่ตรงนี้นะเป็นหมู่บ้านเล็กๆก่อนนะ น้ำอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนก็สามารถมา ดื่มและใช้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะทุกคนโอเค ตอนนี้ไม้ผมหมดแล้วนะครับผมต้อง ขยับขยายแล้วก็ให้ทุกคนนะไปช่วยตัดไม้สักนิดนึงหินผมมีเยอะแล้ว ใครที่ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรก็อาจจะให้ไป ช่วยตัดไม้สักนิดนึงนะครับทักทายคุณลุงไว้สักหน่อยนะ ว่าไงคุณลุงไว้เป็นไงบ้างครับก็สบายดีนะหนู เรื่อยๆเลย ผมได้วิลเลจมาเพิ่มอีกหนึ่งท่านแล้วนะครับตอนนี้ไปช่วยตัดไม้ผมหน่อยนะครับคุณลุง ดูดีขึ้นนะฮะตอนนี้เดี๋ยวตกแต่งร้านนิดนึงนะตั้งไปแล้ว โอเค แล้วก็ มีโต๊ะมีโต๊ะมีโต๊ะ โอเคครับทุกคน นี่ผมได้ทำการจัดตั้งจัดซื้อนะฮะถังในการเก็บอุปกรณ์วัตถุดิบจะมาขายนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมตั้งโต๊ะให้นะครับคุณลุงคุณป้าทั้งหลายโอเคขอบคุณมากพ่อหนุ่มขอบคุณค่ะไม่เป็นไรฮะมันคือหมู่บ้านของพวกเราพวกเราต้องช่วยกันนะครับฝั่งนี้รู้สึกจะเริ่มหนาแน่นขึ้นแล้วครับแต่ว่าฝั่งนี้ก็ยังดูแบบว่างๆอยู่ต่อไปครับผมต้องสร้างปราสาทเดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันเนาะโอเคครับโบสถ์ของผมใกล้จะเสร็จแล้วหรือยัง มาจะครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้ อุ้ยเงินเกือบจะ500แล้วเดี๋ยว500เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะขยายพื้นที่นะครับข้ามฝั่งดีกว่าวะผมว่าขยายข้ามฝั่งไหมแต่ถ้าข้ามฝั่งผมจะมีทรัพยากร ป่าไม้น้อยลงน้อยลงเยอะมาก ผมอาจจะต้องขยายออกทางข้างบนก่อนนะเพื่อจะเอาต้นไม้ มีคนขี่ม้าเข้าเมืองมาทุกคน เอาละครับทุกคนนะครับตอนนี้ หน้าร้านสะดวกซื้อของผมนะครับก็มีโต๊ะมีอะไรมาวางแล้วนะครับเพื่อให้ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาซื้ออาหารการกินเนี่ยได้มีที่นั่งรับประทานกันนะครับ เอาละ1ชิ้นเนี่ย9 บาทเพราะฉะนั้นอาจจะต้องอัปเกรดเพิ่มขึ้นเพื่อให้มีเงินเพิ่มมากขึ้นนะนี่เนี่ยได้ฟู้ดเพิ่มขึ้นนะครับ อุ้ยทำไมลุงคนนี้แกดูหิวโซจัง ผมอยากให้โซนนี้เป็นโซนตลาดหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะทำโซนตลาดแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยผมเนี่ยจะทำเป็นชาวประมงนะแล้วก็เอามาส่งที่ตลาดตรงนี้แล้วเงินก็จะสะพัดกันอยู่ตรงนี้หมดเนี่ยโอ้โหเป็นการวางแผนที่โคตรดี เอาละครับทุกคนไปได้สวยนะตอนนี้ แต่ชาวบ้านผมยังน้อยอยู่นะครับอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะโบสถ์ผมใกล้แล้วตอนนี้ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับลุงแกอาจจะต้องเดินกลับไปนะเอ้ยผมได้วิลเลจเพิ่มอีก1คนครับแจมเลย บิวผมเอาไปบิวด้วย นี่ได้แล้วครับไปกินน้ำก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อของผมด้วยนะได้เลยครับลุงไม่อยู่โอเค10 บาท10 โซ เดี๋ยว week for อุ้ยเขาซื้อไปทั้งหมด90อ๋อเขาซื้อไปทั้งหมด9อัน9ผลนะฮะก็ได้มา10 บาทแล้วโอ้ยโบสถ์ผมมาแล้วครับตอนนี้โบสถ์ไปทั้งหมด 50% แล้วนะฮะตอนนี้ แจมแจมแจม เป็นไงบ้างครับคุณลุงวิสกี้ โอ้ก็ดีครับพ่อหนุ่มตอนนี้ก็รู้สึกว่าผมจะมีกล้ามขึ้นแล้วนะครับเลเวล skill ของผมนั้นเป็นเลเวลที่2แล้ว ดีแล้วฮะคุณลุงครับทำต่อไปนะครับสู้ๆนะฮะ โอเคครับโบสถ์ผมเสร็จแล้วครับทุกคนเอาละเอาละทุกคนครับโบสถ์เสร็จแล้วมาเร็วเหลือแค่ระฆังนะคือตอนนี้โบสถ์ผมอะมันเสร็จไปทั้งหมด ประมาณ 80% แล้วมันเหลือแค่ตัวไอเนี่ยตัวระฆังนะครับเพราะฉะนั้นน่ะขอให้ทุกคนมั่นใจได้เลยนะครับว่าอารมณ์และ ความต้องการของชาวบ้านทุกคนนะครับคือต้องเต็มร้อยแน่นอนนะ คุณลุงวิกกี้ครับ โบสถ์เสร็จแล้วนะฮะ ขอบคุณมากพ่อหนุ่มนี่ด้วยนะคุณบัส คุณหญิงบัสครับ โบสถ์เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมแวะไปใช้งานกันด้วยนะฮะได้เลยขอบคุณค่ะตอนนี้ผมต้องการ comfort zone ของอันนี้อ๋อนี่ไงเขามาสร้างหมู่บ้านเพิ่มขึ้นนะครับอุ้ยดูดิ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะหมู่บ้านของเรามี5ท่านแล้วนะครับที่มาใช้บริการณตอนนี้นะอู้แจ่มจริงเลยสู้ๆนะครับทุกคนผมเป็นกำลังใจให้เนี่ยเอาละครับตอนนี้Happiness ก็อยู่ที่ 91% แล้วนะฮะคือตอนนี้ผมอยากได้ชาวประมงมากเลยครับทุกคนแต่ว่ามันต้องรอเปิด map เปิดอัปเดตเนี่ย Blacksmith ตัวนี้เป็น iron อันไหนคือชาวประมงเหรอครับเดี๋ยวผมขอลองหาหน่อยนะ ปลาเยอะมากผมอยากตกปลาครับ เอาละหมู่บ้านของเราตอนนี้มีทั้งหมด33คนแล้วนะครับ สุดยอด 97% แล้วครับ Happiness ของผม Comfort อาจจะต้องเพิ่มอีกหมู่บ้านหนึ่งเอ้ยอีกหลังหนึ่งนะครับ นี่ Advantage อุ้ยอันนี้ high แล้วฮะ โอเคครับทุกคนเริ่มจะ มีสภาพคล่องทางการเงินเยอะขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวโบสถ์ผมเสร็จยังโบสถ์ผมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ขาด ไหนเราไปแวะคุยกับชาวบ้านซะหน่อยซิ happiness ของคนในหมู่บ้านเราเนี่ยนะอยู่ที่ 100% แล้วนะครับทุกคน ผมอยากซื้อ เงินผมไม่พอผมขาดอีกบาทเดียว ขาดอีกบาทซื้อแล้วครับ confirm เรียบร้อยเนี่ย ถึงเงินจะติดลบแต่หัวใจผมไม่ลบแน่นอนนะฮะ <laughs> วิลเลจตอนนี้นะครับผมอยากจะให้เขาเนี่ยไปช่วยในการ บิวมันก็เต็มแล้วเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตรงนี้ขาดสักคนหนึ่งไหมโอเคขาดคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาไปช่วยในการเก็บเกี่ยวผลผลิตสักหน่อยนะเพราะว่าเก็บเกี่ยวคนเดียวเนี่ยอาจจะขายของไม่ทันแล้วนะคุณพี่ๆครับคุณป้าครับไปช่วยเก็บผลผลิตเอาคุณลุง ลุงอะไรเนี่ยแมนโดคุณลุงแมนโดครับคุณลุงแมนโดช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เยอะๆหน่อยได้ไหมครับได้เลยพ่อหนุ่มเดี๋ยวลุงจัดให้เอาแบบงามๆเลยนะใช่แล้วครับคุณลุงขอบคุณมากครับไปแล้วนะเจอกันคุณลุงเมื่อกี้พี่ๆคนไหนมาใหม่เอ่ยลุงเองเออร์ดิ้งนะลุงชื่อเออร์ดิ้งนะยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านแสนสุขนะฮะคุณลุงเออร์ดิ้งนะฮะขอให้คุณลุงทำงานด้วยความสุขนะฮะได้เลยพ่อหนุ่มขอบคุณมากๆนะ ได้เลยครับก็รู้จักกันไว้นะสองคนนี้นะครับคุณผู้หญิงพัดกับคุณลุงวิสกี้นะฮะยินดีที่ได้รู้จักนะลุงชื่อว่า เออร์ดิ้งนะ ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณลุงนี่ลุงเหมือนกันเฮ้ยโบสถ์ผมเสร็จแล้วว่ะทุกคนขาดแค่ไอตัวนี้ฮะใช่ไหมหรือว่าเขากำลังสร้างไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆขาด tool นะฮะตอนนี้ผมอยากได้ tool เพิ่มนะฮะทุกคนถ้าผมได้ tool มานี่มันจะเป็นโบสถ์ที่สวยงามมากนะแต่ผมจะต้องตกแต่งต่อแน่นอนครับเอ้ยเสียงกรองแกงกรองแกงนะฮะโอเคตอนนี้หมู่บ้านของเราดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามากกว่าตอน part แรกทีเดียวเลยนะขึ้นมาดูแบบดูดีเลยนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอละเลงสีตรงนี้โบ๊ะ โบ๊ะนี่ละเลงละเลงต้นไม้นี่ไม่เอาครับผมมันไม่พอเหรอ ผมว่าอาหารไม่พอจริงด้วย มีใครว่างไหมอะ transport มีแค่คนเดียวเองคือตอนนี้ไม่ทันแล้วครับ ผมเอาบิวออกมาแล้วกันนะ ใครมาวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูชื่อก่อน คุณลุงเมนเดอร์ อ๋อคุณลุงไว้ให้คุณลุงไว้มาช่วยเก็บเกี่ยวนะครับขอบคุณมากครับคุณลุงไม่เป็นไรพ่อหนุ่มลุงทำด้วยความเต็มใจ ลุงอยากให้หมู่บ้านของเรานั้นพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นลุงจะช่วยเต็มที่ไม่ว่าจะทำอะไรในหมู่บ้านนี้ลุงทำได้หมดเลยขอบคุณมากครับคุณลุงน่ารักจริงๆ หินสองก้อนนี้อาจจะไกลไปหน่อยเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะต้องสร้าง ตัวเก็บเกี่ยวเพิ่มนะครับตรงนี้ สร้างไว้ตรงนี้แล้วกันนะ สร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวพื้นที่ต่อไปผมอาจจะขยายตรงนี้นะเพราะว่ามันจะได้ต่อเนื่องกันมานะ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยว สร้างตัวนี้อีกตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ตรงไหนดีเอาไว้ริมๆเลยแล้วกันนะสำหรับพื้นที่เกษตรกรทูนผมไม่พอว่ะผมอยากได้ทูนเพิ่มมาทุกคนแต่ว่ามันซื้อไม่ได้หรอหรือว่ามันซื้อขายได้แล้วคือตรงนี้ผมอยากได้ตัวนี้เพิ่มครับช่วยเอามาส่งผมหน่อยนะไม่งั้นโบสถ์ผมก็ยังไม่เสร็จนะครับโอเค คือคนในหมู่บ้านของเราตอนนี้นะครับคืออยู่ที่ happiness อยู่ที่ 100% แล้วนะครับแล้วก็ image นะ imagination ก็อยู่ที่ maximum ไปแล้วนะครับทุกคนถือว่าผมบริหารเมืองได้ดีกว่าครั้งแรกนะในครั้งแรกๆเลยที่ผมเล่นอะคือไม่แย่มากเลยนะเว้ยผมสร้างไปแล้วก็ happiness อะไรพวกนี้คือมันแบบโอ้โหย่ำแย่จริงแต่ว่ารอบนี้นะผมมาได้ดีนะรู้จักวางแผนมากขึ้นนะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะที่เป็นกำลังใจในการกด Subscribe หรือกดไลค์ให้นะฮะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะเป็นไงบ้างครับคุณลุงออนาฟเหนื่อยไหมครับโอ้ไม่เท่าไรหรอกพ่อหนุ่ม ลุงว่าแบบนี้มัน work มัน work แล้วมันก็สบายใจมากเลยนะลุงว่าแบบนี้มันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะลุงชอบ ลุงชอบใช้กำลังนะบ๊ายบายครับลุงจะกลับเมืองแล้วเหรอใช่แล้วพ่อหนุ่มเอาอะไรไหมไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เจอกันที่เมืองครับลุง <laughs> โอเค เป็นไงบ้างครับคุณลุงเอลเชอร์เป็นไงบ้างครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับก็ดีนะเมืองก็โอเคเลยรู้สึกว่าลุงจะต้องกลับไปที่เมืองหลักก่อนนะ เดี๋ยวลุงกลับมาสร้างให้ใหม่นะได้เลยครับคุณลุง ลุงลืมของเหรอเปล่าครับ ไม่ใช่ ลุงลืมของเหรอเปล่าครับพ่อหนุ่มลุงหิวน่ะ ลุงขอจวบหน่อยได้ไหมโอเคเฮ้ยเอเวอเรสอะไรนี้ Market 27 Conduction Territory เฮ้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอมีชาวบ้านเพิ่มอีกหรือเปล่าอ๋อโอเคเดี๋ยวมีชาวบ้านมาเพิ่มอีกครับคือตอนนี้ผมว่าการที่เราจะทำ market ตรงนี้มันไม่พอว่ะ อาจจะต้อง ตัวนี้ก็ใกล้จะเสร็จจัง อ้าวลุงเอาดาขอบคุณนะครับที่มาสร้างให้ นี่จะเสร็จแล้วเดี๋ยวผม mark เลยครับโอเค โอ้สุดยอดจริงๆพ่อหนุ่มอุ้ย 96% ผมขาด service ผมไม่พอเหรอ อุ้ยยังได้อยู่นะโอเคครับ99อันนี้ว่างหนึ่งคุณฟาคนหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านแสนสุขเนี่ยครับโอเคค่ะขอบคุณที่ยินดีต้อนรับนะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับเราเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้นะโอ้โหดูเอวคอดเอวดูเอวซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> เฮ้ยน่ารักทำตัวละครดีนะผมว่าผมชอบ โอเค คุณป้าคุณพี่ฮะคุณพี่ช่วยเก็บให้หมดเลยนะฮะช่วยคัดที่แบบดีๆนะเอาผลผลิตดีๆนะเพื่อส่งให้ลูกค้านะ ได้เลยจ้าพ่อหนุ่มเดี๋ยวจัดให้นะงามๆเลย อันไหนที่เป็นหนอนก็ทิ้งไปก็ได้นะครับอย่าเอาไปให้ลูกค้านะเราต้องบริการลูกค้าด้วยใจนะแล้วก็บริการด้วยความเต็มใจนะเข้าใจไหมครับคุณป้าเข้าใจนะจ้าพ่อหนุ่มเดี๋ยวป้าดูดีๆคัดดีๆให้เลยนะขอบคุณมากครับป้าผมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะได้เลยบ๊ายบายจ้าเจอกันที่เมืองนะครับป้านะโอเค ไปแล้วครับเรากลับเมืองก่อนอุ้ยต้นไม้ตรงนี้สวยว่ะเฮ้ยตรงนี้ผมว่าผมน่าจะทำอะไรได้บ้างแต่ว่ามันเป็นโซน อุตสาหกรรมนะครับก็เลยทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วมันสร้างไม่เสร็จสักทีเนี่ยมันขาดแค่อันเดียวเองอะสวัสดีครับคุณบุรุษสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ เมืองของผมโอ้น่าอยู่มากๆเลยผมยังอยากมาอยู่เลยครับแต่ว่าผมนั้นมีหน้าที่ที่สำคัญนั่นก็คือจะต้องส่งของให้ลูกค้านะครับ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมเหนื่อยมากๆเลยแต่ก็ต้องอดทนนะฮะเพราะว่า งานคือเงินนะครับ ถ้าเราไม่ทำงานเราก็จะไม่มีเงินนะฮะ อ๋อโอเคครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับคุณพี่ โอเคครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในโอกาสหน้าได้เลยครับพ่อหนุ่มเจอกันนะฮะเอาล่ะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะใครชอบใจหรือว่าถูกใจยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแค่เพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ามาดูกดไลค์นะครับแล้วกดแชร์หรือว่ากด Subscribe เนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจผมได้ดีที่สุดแล้วนะครับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะยังไงก็ฝากติดตามผลงานเอาไว้ได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part ที่3นะครับดูกันต่อไปนะว่าหมู่บ้านแสนสุขของเราจะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับ สำหรับนี้บ๊ายบายครับไปเจอกัน